เราทิ้งค้างเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สากลที่ยั่งยืนด้วยความสุขไว้เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวเรื่องของกระบวนการการจัดทำ Happy Workplace นะครับตอนนี้เองเราอยากจะให้เจาะลึกไปถึงบรรยากาศรวมทั้งกระบวนการวิธีการถอดบทเรียนแล้วก็ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ทรัพยากรบุคคลเราซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสำคัญของสังคมเนี่ยนะฮะได้มีการสร้างความตระหนักแล้วก็ให้เรียนรู้การอยู่กับบทเรียนต่างๆนะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกับบรรยากาศที่เราจะไปนำพาไปสัมผัสกับบรรยากาศที่เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับจากอุทกภัยที่ผ่านมาจะเห็นว่าทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามที่จะสร้างความตระหนักแล้วก็ ประเมินสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเรามีการเชื่อมต่อเครือข่ายภาคีทั้งชมรมบริหารงานบุคคลต่างๆหลากหลายนะครับเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆมาแบ่งปันกันในฐานะที่เป็นนักบริหารงานบุคคลเนี่ยทำให้เราเห็นกระบวนการทางความคิดว่าทำอย่างไรวิธีการเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้หลายๆภาคส่วนได้รู้ว่าคนค่าคุณค่าของคนเนี่ยอยู่ที่การเชื่อมต่อต่อกันและกันยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเราเห็นนะครับว่าจากบรรยากาศที่เคยสัมผัสกับปัญหาต่างๆที่เราลงไปที่สถานที่เกิดเหตุจริงตั้งแต่อยุธยาปทุมธานีนะครับจนถึงนนทบุรีด้วยนะครับจะเห็นว่าปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยทำให้โรงงานภาคอุตสาหกรรมหลากหลายหลายส่วนเลยนะครับต้องหยุดการผลิตหยุดการดำเนินการชั่วคราวเลยถึงแม้ บุคลากรที่มีความหลากหลายหลายแสนคนนะกระทบหมดเลยนะครับตรงนี้นะที่เป็นปัญหาว่าเอ๊ะนักบริหารงานบุคคลผู้จัดการฝ่ายบุคคลผู้อำนวยการต่างๆก็มีการพูดคุยหารือซึ่งกันและกันประเด็นนี้นะฮะเลยเกิดเป็นวิธีการเป็นโมเดลใหม่ๆว่าทำอย่างไรเราจะเอาบทเรียนของแต่ละโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเชื่อมต่อต่อกันและกันได้เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดผลกระทบในระยะยาวกับบุคลากรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเดินไปแล้วก็พูดคุยกันไปเลยจะดีกว่าไหมครับงั้นเดินตามผมมาเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ในช่วงที่ผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยนะครับจากที่เราหยุดการผลิตรวมทั้งเราได้มีโอกาสไปสัมผัสกับองค์การต้นแบบหลากหลายในงานของ Happy Workplace เนี่ยนะครับก็คือปทุมธานีเราก็เป็นองค์การต้นแบบองค์การหนึ่งซึ่งเป็นองค์การเสมือนจริงที่เราถอดบทเรียนขององค์การที่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยประมาณ หกเจ็ด องค์กรเนี่ยนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็พยายามเสริมสร้างความคิดเกี่ยวเรื่องของการจัดทำองค์การความสุขก็คือ Happy Workplace นะครับต้นแบบในความคิดต่างๆตรงนั้นเนี่ยคือต้องขอขอบพระคุณทางคุณหมอชาญวิทย์วสันทนารัตน์นะครับซึ่งให้ความอนุเคราะห์จากทางสถาบันทุนมนุษย์กับเรื่องของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีโดยท่านประธานมานะผลผู้สมบูรณ์เนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยพยายามเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับทำยังไงทรัพยากรบุคคลในสถานประกอบการจะมีคุณค่าสูงสุด อาศัยหลักแปดประการนั่นคือเรื่องของความสุขแปดประการหรือ Happy Workplace นะตั้งแต่เรื่องของ Happy Body เนี่ยคือร่างกายต้องมีความสุขตื่นเช้ามาเราจะต้องมีกระบวนการการออกกำลังกายนะครับมีการที่เราจะสามารถละลายพฤติกรรมตัวเราเองได้เพื่อจะเอาเวลาแปดชั่วโมงเต็มๆเนี่ยไปทำงานอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมนะครับในส่วนที่สองที่เราคิดนะครับก็คือเราคิดว่าร่างกายเราเนี่ยจะต้องมีการกินดีอยู่ดีส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องอาหารการกินมีเรื่องของสุขภาวะมีเรื่องของสุขภาพด้วยยังไม่พอครับ Happy Workplace ยังบอกถึงเรื่องของเอ่ Happy Money ด้วยทำยังไงเงินทองที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะใช้จ่ายพอไม่ใช่เฉพาะเราเราคนเดียวนะฮะหมายถึงครอบครัวการมีบุตร การมีภรรยาหรือการมีสามีด้วย ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของวิธีการบริหารจัดการด้านการเงินก็คือ Happy Money นะครับ ยังมีเกี่ยวเรื่อง Happy Soul เนี่ยก็คือเรื่องของศาสนานะครับมีจิตใจสาธารณะมีจิตใจเอื้ออาทรทำคุณงามความดีต่างๆนะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัจจัยหลักส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระบวนการของ Happy Workplace เหมือนกันครับนี่คือ Happy Family นะครับผมพาบุตรสาวมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวที่บ้านเกิดของคุณแม่เขาคือที่อุตรดิตถ์ที่น้ำปาดนะครับเธอก็สนุกสนานตามวัยอันนี้คือเป็นวิธีการเสริมสร้างครอบครัวรูปแบบหนึ่งนะครับทุกวันวันไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมเองกับครอบครัวจะพยายามนำพาความรู้ความคิดต่างๆเนี่ยโดยเอาฐานของลูกเนี่ยนะครับมาเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญนะครับเพราะเราถือว่าเยาวชนเหล่านี้จะเป็นเยาวชนที่มีความสำคัญสำหรับสังคมในอนาคตนะครับแล้วเราจะได้เรื่องของ Happy Social สังคมปัจจุบันเนี่ยเราบอกแล้วว่าการที่เราจะมีภาคีเครือข่ายเนี่ยเราอยู่คนเดียวไม่ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้โซเชียลมีเดียในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกันและกัน ตรงนี้แหละครับที่เรามองว่าใน Happy Workplace ก็จะมีองค์ประกอบในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับยังไม่พอครับยังมีว่าในเรื่องของกิจกรรมกระบวนการทางความคิดต่างๆหลากหลายนะครับแล้วเราถือว่าการถอดบทเรียนขององค์การต่างๆ ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของ Happy Workplace นะฮะเป็นเรื่องสำคัญมาก เชื่อว่านะฮะเดือนนี้เนี่ยประมาณช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสจะไปจัดงานเปิดตัวตั้งแต่น่านแพร่นะครับยังไม่พอครับเราจะไปที่ แม่ฮ่องสอนด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็กลายเป็นว่าจังหวัดปทุมธานีโครงการเสริมสร้างสุขภาพองค์กรก็เป็นองค์การต้นแบบองค์การหนึ่งอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกโครงการ Happy Workplace ของจังหวัดปทุมธานีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายครับเราจะเอาวิธีการกระบวนทางความคิดต่างๆเนี่ยไปบริหารจัดการบุคลากรในองค์กรของท่านฟรีแล้วสำคัญยิ่งครับจะกลายเป็นการถอดบทเรียนเพื่อเราจะเสริมสร้างบุคลากรต้นแบบเสริมสร้างองค์การต้นแบบอย่างน้อยคือพวกเราจะต้องมีความสุขกับการอยู่กับการทำงานอย่างแท้จริงได้ด้วยอย่างน้อยคือแปดชั่วโมงนะครับผมขอฝากว่าติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามหรือติดต่อผมก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ครับตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัคร องค์การต้นแบบเปิดรับสมัครการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรต่างๆหลากหลายติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามตามเบอร์ที่ผมให้เมื่อสักครู่นะครับแล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วเราจะพูดคุยว่าในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สำคัญยิ่งก็คือเราจะเอาโมเดลของ Happy Workplace แนวคิดของคุณหมอชันวิทย์วสันธนรัตน์มาใช้กับบทเรียนต่างๆในองค์การสถานประกอบการต่างๆหลากหลายสำหรับปีนี้ครับ